สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเครื่องดื่มที่จะช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดความดัน บำรุงสายตา น้ำอัญชันใบเตยนั่นเองค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะใช้แค่ใบเตยกับดอกอัญชันเท่านั้นเอง ใบเตยนะคะ ก็ให้เรานำมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดเป็นท่อนๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วนดอกอัญชันเราจะใช้เป็นแบบสด หรือว่าจะใช้เป็นแบบแห้งก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีแบบไหนก็ใช้ได้เลยค่ะ เตรียมตั้งน้ำนะคะ วันนี้พี่ขวดจะใช้น้ำทั้งหมด หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะเมื่อน้ำเดือดนะคะ ก็ให้เราเตรียมใบเตยใส่ลงไปได้เลย ใบเตยนี่สรรพคุณเยอะมากๆนะคะ มีประโยชน์ทั้งต้นทั้งใบเลยนะคะ ใบตรงนี้นะ นอกจากจะช่วยลดความดันแล้ว ยังช่วยลดเบาหวานแล้วก็บำรุงหัวใจด้วยนะคะ ทานได้ทุกวันไม่มีอันตรายค่ะ เมื่อเราต้มได้ประมาณ สิบห้า นาทีแบบนี้นะคะ ก็จะได้น้ำที่ออกมาเป็นสีเขียวๆแบบนี้ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ก็ให้เราเตรียมนำดอกอัญชันเทลงได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะแช่เขาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะแป๊บเดียวเท่านั้นดอกอัญชันก็จะออกสีค่ะ สรรพคุณของอัญชันนะคะ นอกจากจะช่วยบำรุงสายตานะคะ ตาฝ้าฟางเนี่ยจะมองเห็นชัดขึ้น ก็ยังจะช่วยลดความดัน ลดเบาหวานได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำอัญชันใบเตยเนี่ยเราสามารถต้มดื่มได้ทุกวันค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ก็ให้เรานำมากรองนะคะ เอาใบเตยกับดอกอัญชันออกค่ะ เหลือแต่น้ำแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบทานอุ่นๆก็สามารถทานได้เลย ดื่มได้เหมือนเราดื่มชาเลยนะคะ สองสาม วันต้มทีนึงก็ได้ ต้มแล้วก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้ ถ้าใครชอบทานเย็นๆใส่น้ำแข็งได้นะคะ หรืออย่างวันนี้พี่ขวดจะทำเป็นน้ำโซดาอัญชันใบเตย ก็ให้เรานำอัญชันใบเตยเนี่ยนะคะ เทใส่พิมพ์ไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปเข้าตู้เย็นช่องฟิตนะคะ แช่ไม่นานค่ะ เขาก็จะแข็งแล้วเราก็สามารถนำออกมาทานได้ สามรูปแบบเลยนะคะ จะทานอุ่นๆ หรือว่าใครชอบเย็นๆใส่น้ำแข็งแบบนี้ก็ได้ หรือชอบแบบซ่าๆสดชื่นดี ก็แค่ให้เราใส่โซดาลงไปในน้ำแข็งที่เราแช่เย็นไว้นะคะ ดื่มได้ง่ายๆ ดื่มได้ทุกวันมีประโยชน์มากๆค่ะ สามารถดื่มได้ทุกวัน ยิ่งถ้าใครใช้สายตาเยอะๆนะคะ หรือมีปัญหาคอเลสเตอรอลสูง ความดันสูง น้ำตาลในเลือดสูง น้ำอัญชันใบเตยช่วยได้ค่ะ อย่าลืมลองทำกันนะคะ